สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มารับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของน้าสุชาติบุญเงินครับน้าสุชาติบุญเงินครับสวัสดีครับผมครับดีใจไหมครับเห็นผลผลิตแบบนี้
ครับครับ ดีใจครับ
ดีใจเนาะมัน
ครับได้ผลผลิตได้เยอะดี
ได้เยอะได้สมบูรณ์นะครับลูกก็จะใหญ่นะครับนี่เป็นลูกที่ได้มาตรฐานลูกหนึ่งก็
ครับ
6-7 ขีดนะครับ
ครับผม
2ลูกก็ประมาณ1กิโลลูกเล็กลูกย่อมลงมาก็3ลูกกิโลนะครับอันนี้ก็คือได้มาตรฐานของบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลต
ครับผม
เราปลูกแบบนี้แล้วรายได้แบบนี้จะเห็นว่าโกโก้บนนี้นะครับเป็นส่วนของน้าสุชาติบุญเงินเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับ น้าสุชาติบุญเงินนี่คือบ้านของน้าสุชาติบุญเงินครับนี่เป็นบ้าน อาจจะหลังไม่ใหญ่โตนักน้าสุชาติเป็นเกษตรกรนะครับปลูกข้าวปลูกกล้วยแล้วก็มีโรงสีน้อยโรงสีน้อยนะครับนี่ตรงนี้นะใช่ครับเป็นโรงสีที่เขามารับจ้าง
ครับ
สีข้าว เราสีแล้วเราคิดเงินเขาอย่างไรครับคิดเงินไหม
ผมไม่ได้คิดนะเพราะว่าผมเอาลำกับปลาย
อ๋อ คือถ้ามีพี่น้องเอาข้าวมาสี
ลำกับปลาย ครับไม่ได้คิดราคา
นะสุชาติสีให้ฟรี
ไม่มี
ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์
แต่ขอลำกับแกลบปลาย
ลำกับปลาย แกลบมันเป็นรายได้เสริมนิดหน่อย
อ๋อก็คือเอาแค่ลำกับปลายเท่านั้น
ครับผม
เจ้าของเขาก็ไม่เอาเขาเอาแต่ข้าวสารไปอาชีพหลักเลยที่น้าสุชาติทำมานานยังครับตรงนี้สีข้าว
ก็ประมาณ3-4 ปี
3-4 ปีแล้วลงสีน้อยนี่คือลงสีน้อยครับผมแล้วสวนโกโก้อยากให้พี่น้องเห็นนิดนึงอ้าวนี่ครับ
ประมาณ 4
เราบอกว่ามีผลผลิตแบบนี้สวนโกโก้อยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็นสวนโกโก้นะสุชาตินะครับนี่นะครับเรามองไปข้างล่างตรงโน้นตอนแรกเป็นสวนกล้วยเก่าที่ปลูกไว้เป็นสวนกล้วยเก่า
ครับผม
แต่เราปลูกกล้วยผสมผสานเอาโกโก้มาปลูกแซม
พอโกโก้ตัดได้เก็บได้เอากล้วยออก
โกโก้ตัดได้เราก็เอากล้วยออก
ครับ
โกโก้เริ่มให้ผลผลิตแล้วเพราะกล้วยเนี่ยอย่างน้อย2 ปีเราก็เอาออกแล้ว
เอาออกเอากล้วยออก
ครับผมเราก็เอาโกโก้ไว้เป็นพืชทางเลือกเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชหลักไว้นี่คือสวนโกโก้ I.M.1 ของน้าสุชาติบุญเงินแต่น้าสุชาติได้ไปปลูกเพิ่มไว้อีกเท่าไหร่ครับ
5 ไร่ครับ
5 ไร่เปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นสวนโกโก้เลย
ครับผม
5 ไร่อยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปทีหลังเนาะเลยออกไปตรงนี้อยู่ที่บ้านห้วยตาสี
ครับผม
เขาเรียกห้วยตาสีนะครับอ้าวดูอาชีพเสริม หรืออาชีพหลัก
ขายหมูขายมาแล้ว
นี่หมูขายหมดแล้วแต่ น้าสุชาติก็เลี้ยงหมูแล้วเอาขี้หมูไป
ใส่ต้นโกโก้
หมูได้จับขายแล้วนะครับหมูจับขายแล้ว
ต้น ครับ
แล้วนำขี้หมูนะครับผลผลิตที่ได้จากหมู เอาไปลดต้นโกโก้
ครับผม
นี่คือเกษตรกร 4.0 นะครับคือน้าสุชาติบุญเงินนะครับรายได้จากหมูรายได้จากการสีข้าวเอาปลายนะครับเอาลำไว้
ครับ ครับผม
แล้วก็รายได้จากโกโก้นะครับก็มาดูโกโก้ตรงนี้ของน้าสุชาติบุญเงินนะครับ ฮะ นี่ ตรงนี้ เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่น้าสุชาติปลูกไว้และเรามารับซื้อ ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นว่าน้าสุชาติได้ปลูกไว้แล้วก็ได้ผลผลิตจริงๆเรารับซื้อจริงเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตเป็นโกโก้หอมที่ตลาดโลกต้องการนะครับเราก็จะมอบเงินให้กับน้าสุชาตินะครับว่าเป็นรายได้จริงๆ เราปลูกแล้วเรามีเงินเรามีรายได้ตรงนี้นะครับ นะครับเราจ่ายเงินสดเราซื้อหน้าสวนจ่ายหน้าสวนเลยนะครับแล้วเราก็จะส่งผลผลิตให้กับ
ครับผม
มาร์คลินช็อกโกแลตนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับผม
น้าสุชาติบอกฝากพี่น้องเกษตรกรนิดนึง ว่า ดีไหมในการปลูกโกโก้
ก็รายได้ดีทุกเดือนรายได้ทุกเดือน
ครับ
ถ้าเป็นปลูกข้าวปลูกพืชอื่นมันอาจจะไม่ได้เหมือนไม่ได้ทุกเดือนเหมือนโกโก้
ครับ
ครับผม
ครับผม นาชาติบอกว่า ข้าว ทำแต่ไม่ได้ทุกเดือนลงแล้วลงอีกขายแล้วอาจจะได้เท่าทุนหรือว่าขาดทุนหรือว่าได้กำไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ต้องกลับไปทำใหม่
ครับ
แรงเราก็เริ่มหมด
ครับ
อายุเริ่มมากเราเหนื่อย แล้วก็ใช้เคมีแต่เรามาปลูกโกโก้ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนาน 50-60 ปีเก็บทุกเดือนเดือนละ2 ครั้งรายได้มีทุกเดือน แล้วแรงเราก็ไม่ใช้เยอะเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ปลอดภัยทั้งผู้ปลูกปลอดภัยทั้งผู้บริโภค
ครับผม
นะครับอ้าวสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะสุชาติเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับถ้าคิดจะปลูกโกโก้นะครับขอแนะนำเป็น
ครับผม
สายพันธุ์ I.M.1 ส่งเสริมปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดติดต่อโดยตรงดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบพระคุณนะสุชาติอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ